วันนี้สิพาทุกคนไปเที่ยวฮอลแลนด์เด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้เรากำลังเข้าเขตประเทศเยอรมัน ระหว่างประเทศเยอรมันกับประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เรามีไปเที่ยวกับหมู่1 วัน เอ้ย 2 วัน 1 คืนจ้ะพี่น้องจ๋า นั่งรถมาจากประเทศเยอรมันสู่ประเทศฮอลแลนด์จ้า ตอนนี้เราก็ได้ถึงที่พักแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ในกลุ่มที่เราไปเที่ยวนำกัน วันนี้มีแต่สาวๆ สามีปล่อยจ้ะวันนี้ นี่เราก็มาด้วยรถหนึ่งคันนั่งมาสี่คนจ้ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้ว มาพี่น้องจ๋า เข้ามาในโรงแรมก็สิมีประตูเข้ามาข้างในแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ในโรงแรมมันก็สิมีอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า
โอเค
ถึงที่พักแล้วนะคะ
รักเลยความปลอดภัย
ฮะ
Genau, folgendes. Ja. Zum Frühstück, ne? Wenn ihr Frühstück buchen wollt, müsst ihr euch das noch bezahlen, ne? Das kostet 25 Euro oder um 10 Uhr buchen.
Ah, okay.
Weil wir es immer gruppenweise machen, ne?
โอเค โอเค โอเค
Also wir haben Frühstück genommen.
Ihr habt
Ja, kann ich heute nicht.
เอาไหม
Und das müsst ihr selber entscheiden, ne?
Okay, okay.
Dein Parkplatz, der kostet 26 Euro.
26 Euro.
Ne?
โอเค
Pro ein Tag นะ
โอเค เราจะเอาไหม Frühstück หัวละ 25
เรา Frühstück ไหมอะ
ไม่จะตื่นทัน
ไม่กี่โมงฮะ
Frühstück หัวละ 25 เป็นบุฟเฟ่ต์ถ้าเอาต้องบอกเขา
ก็เอาเถอะ เพราะพี่โป เพราะพี่เอาแล้วก็ได้กินพร้อมกัน
พวกเราเอาอยู่ เอาบ่
เอาก็เอาโลด เออ ได้กินนำกัน
โอเค
เออ
ต้องถามทุกคน
เออ ใช่
ปิดนะ
จ้า ถ้าเปิดนะ
เปิด
เอาอะ เป็นรูปหัวใจสิ นี่ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าล็อกอะ ล็อก หัวใจก็จะปิดแบบนี้ <laughs> นี่คือห้องน้ำฮอลแลนด์
พม่ากำลังเช็คอินค่ะ
แก่หนีมากว่าเขาสิเช็คเอาท์หมดแล้วเขาลงค่า ทำไมไม่พาอยู่ในป่าให้เขามาอยู่ในเมืองทำไมอายเขา ไปไปไปนู่นห้องเราอยู่นู่นไม่ต้องแล้วทางนี้แล้วค่ะ จะไปไหนอีก
ตามมาค่ะตามมาถึงแล้วโรงแรม
นี่แหละค่ะ ถึงแล้วนี่ 07ใครอยู่ 07
เป็นจะเอาถาดมาไปใส่ตำถาดให้พี่น้อง
04
อ่านถิ่นเขาเจ้าอีกแล้ว
สวย
ข่อยบ่
สวยมากเลยเด้อ
ข่อยบ่อยู่ในกล้องเจ้าก็เอ่ยชื่อข่อย
45ลงข้างล่างนี่ห้องพี่ปูก็อยู่นี่นะ
หาบัตรบ่พอบัตรนี้หน่อย
เออ
เอาลงไปอีก
โรงแรมเพิ่นเฮ็ดหน่อยเฮ็ดให้คนอ้วนมาทีเดียวโค้งได้บัดนี้เนาะ ว่าคนเขาโค้งอะไร
พี่น้อยใจหอมเหรอ
แต่แค่
แล้วพี่น้อย
ไปไปไป
หน่อยบัตรบ่เห็นละหน่อย
แป๊บนึงดิ
โอ้ยยายฝนก็ยังหน่อยบาทเขาสอนเหรอ
น้อยมาเหรอ นี่ไง
นี่มาแล้วจ้านี่ต้องขอบคุณสวยห้องโสดห้องโสด
ดูสิ
เอาเสียบใส่เสียบไหนอ่ะพี่เล็กเสียบไหน
เสียบอะไรคะ
เสียบไฟไม่ต้องเสียบเหรอถึงแล้วจ้า
เปิดไฟ ไม่ต้องเสียบเปิด
เออเหรอโอ้นี่
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
เอายังเนี่ย
นี่ไงคะไฟ
สวยสาวโสดสาวโสดถึงแล้วจ้า
22 กรัต
เอายัง
ขอบคุณมากค่ะ
ไป
พ่อเราบอกดูห้องน้ำโอ้ห้องน้ำเอาตรงนั้นห้องเขาเหรอหรือห้องอาบน้ำ
ไม่
ห้องเขา นี่มันเป็นห้องอาบน้ำกับห้อง นี่อยู่ด้วยกัน
ห้องส้วม
ห้องอาบน้ำโอ้เขาให้นอนสองคน เตียงละสองคนเหรอพี่น็อตโอ้ยพี่ ถึงโรงแรมแล้วจ้ะ โรงแรมฮอลแลนด์ จะเตรียมกันไปเก็บหอย
จีหอย
จี่หอย จี่หอย <laughs> สวยมากพี่เล็ก
สวยค่ะ
พี่เล็กเสื้อกับนี่เข้าเปิดไฟ
ใช่
เข้ากันมากเลย สวยมากเลย ถึงแล้วนะจ๊ะนี่ <laughs> วันนี้มีเพื่อนนอน
แล้วมีโต๊ะกินข้าวด้วยเห็นไหมนี่
วันนี้สามีปล่อยจ้ะ มานอนฮอลแลนด์หนึ่งคืน
โอ้ยมีที่กาแฟด้วย
โอเคอยู่นะ เขาก็คิดเป็นหัว 75อ๋อ
สวยสวย
อยู่ได้สองคน
โอเค ดีมาก
ถึงแล้วจ้าทุกคนเอาพี่เล็กถ่ายรูปหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มจ้า นั่นแหละ เอาไหมเอ๊ะโอเค ถึงแล้วจ้าฮอลแลนด์ ดูสวยมากเลย นี่มันเป็นตลาด ตลาด ไม่ใช่ อยู่ในเมืองฮอลแลนด์ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวฮอลแลนด์ แต่วันนี้เรามาถึงตอนเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป งามหลาย พอละ